มาสุงค่ะปีน้องไปกูก็ค่ะมาพบทบเนี่ยคะ่ะน้องหลังไทยค่ค่ะน้องอยู่รีกินวันกันอยู่ค่ะแน่ค่ะต่อยู่รีกินวันอยู่ค่ะ Hello guys! Nice to see you again. I hope you are doing awesome today. I am so great to see you guys again. Okay, what we gonna learn today? I think something is more fun than other videos. ค่ะอนตั้งชุดก่อนเที่ยวค่ะเดี๋ยวจะเห้นหูก่จํากันไหนแคนต่อสังเ์ว่าลิพในมีพอนดีตันต์พี่น้องใต้เขาไหนก็อย่าไปลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามมันช่องยูทูบเขาสีกาคมแคนนอสังเสวนาชิพตีพิดตดเปิ่งตีเฮงติเกิร์กไหนก็เปิดบ้างข้อมันเขาสีกแคมค่ะก็ว่าตั้งหูกอมจ้า ตาตั้งรัดกล่อ,องแกงไนคะสมมตตั้งสงวสนาใคร็ดคลิปออกมาตันดาพี่น้องใต้รับข่าวกูเกิไหนปล่อยบางความปันสิกัม่ะอ่อค่ะอ่ะอ today we are going to to learn about phrasal verbs ในคะเนอะ่อแห้งแห้งก็คือคงสร้างตีป่องว่าเออแขวน อนืนนันก็เอาห้อยไววในคณะแต่ก็มันก็จะมีหลายๆเมล,มล,มล็ดเขาดะมากติมกันมันด้มีหลากหลายเส้นหื้อในเขาเขามาเตวยกันคนาะแฮงส์ในคณะอ๋อ,อค่ะ alright here we go hang okay along on together back About, out, oh. over นนคะเนาะเอาค่ะเฮาค่ะก็ด้วยจำกันค่ะว่าเป็นเสื้หอหุ้พอง Don't hang around, you have work to do นนคะเนาะ Don't hang around, you have work to do นะคะก็อยา่าไปกว่าเลยในะคะเนาะเมื่อมีเมื่อหลงเหตุการณ์นะคะนะ อย่าเที่ยวคุณต้องทำงานนนะคะะนาะคะ่ะอย่ก็เหมือนสื่งว่าอย่าไปอย่ามัวแต่ไปเที่ยวคุณคุณมีงานที่จะต้องทำนะในะคาะอ๋นะคะ่ะ Never hang back Get out there and go for it นะคะ Never hang back Get out there and go for it ในก็อย่าอย่าไปยอมซุ้งออก กว่าป่นตีนันเสียวกเยอเฮ็ดเทไลในนานมันอย่าท้ออย่าท้อถอยออกจากที่นัน่นและทามันในขาน,นก็คือทํามันให้ดีนะเอ่คุณต้องคุณห้ามยอมแพ้นะคุณต้องทําให้ได้นะไปองกาะสหนคนขยันเนาะบังปอกมันก็น้ำนะะครับขาปอกสับส่วนกับมวดแล้วค่ะโอเค Hang on a minute I will be back Hang on a m i n ีส์ I will be back ไนก็เหมือนเช่นนั้ว่าเอ,อ่อเป่ากำนาก็ตีปอกมาไหนกันเนาะก็เผาอุกทรมทบอยู่ในนีเขาก็ตีกว่าไปต่างๆให้ก็เหมือนเช่นว่า Hang on, Hang on a m i n ีส์ I will be back ไหนก็เป่ากำนาเดี๋ยวเดี๋ยวฉันกลับมานะไหนกันเนาะก็หมายถึงเช่นนั้นค่ะครลาสมันมันมีหลายเมลหลายเจ้าหลายเมลนะคะตีแบบเขาสามารถลาดไรกันเนาะ We spend the whole days hanging out at the park นะคะเนาะ we spend the whole day hanging out at the park นะก็เนะขาจะเขายามตั้งวันออกกวาเลดิโซนในะะนก็สวนก็กล้าไปเขาก็ at the park ก็สวนที่เป็นนังเลนนะะั่นนะคะเนาะเราใช้เวลาทั้งวันออกไปเทีนะะ่ยวที่สวนสาธารณะในคณะเอาค่ะ please hang up the phone Please hang up the phone ก็จอยวางพงฝันสีดมไหนกันลุนาวางสายโทรศัพท์เหมือนเสียงว่า how to โทรศัพท์อยู่ไหนแล้วก็การเขามีการดิเิมาไหนนั้นก็จาน่าเขามาไหนเต็มที่เขาเตะอุปโทรศัพท์อยู่เขาวางโทรศัพท์ให้ปเมันล้องยันอะต่ก็เขากล่าให้การก่อนในขณะ please hang up the phone ก็เปิดดินน่าจะรับอีกหนึ่งขณะเพราะว่าเสีงนั้นก็อุปโทรศัพท์อยู่เรื่องนันแหละการกำเฮ็ดการกำย้าในขณะนั้น This a hangover from last night. This a hangover from last night. นะก็ตั้งเป็นก้นเมาเรามือคำว่าในาข้นขอน้ออาการคนอาการคนเมาค้างเมื่อคืนในข้ะก็ hangover I'm hangover นีก็ um, กักเมาหนาะเมื่อคำว่าในากินกับดื่มนำหนาในข้ก็เลยมันก็เลยเป็นจากไหนในข้นะ if you all hang together you will be success in your plan if you all hang together you will be success in your plan ก็พอสูอยู่ด้อมกันสูดท้ายเข้มแลบนนะเหมือนเช่ว่าเขาไม่แผนอยัางว่าเอาไงก็เขาก็เหตุทา้มันเข้มแลบบเขาโตตวเหตุทา้มันยาวอะ oh, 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 ไรตัวตั้นทีเป็นมอกมายกันเขานี่ค่เนาะ ถ้าพวกคุณอยู่ด้วยกันคุณจะประสบความสําเร็จในแผนของคุณในคณะโอาคขั้งภาษัิกรมค่ะควา,ม,า,คามไทยก็ค่ะก็อ่านก็ปอกให้ปีในคณะเนาะ I learn like to hang a b o v e all day doing nothing I learn like to hang about all day and doing nothing เกาอ่าเกลียกอยู่หลายลายตั้งวันเสีอ่าเฮ็ดซังไหนคะะเนาฉันไม่ฉันไม่ชอบอยู่นิ่งๆทั้งวันเลยไม่ทำอะไรนะคะนะอ๋อค่ะเป็นจังไหนคะเนอ่อก็ค่ะข้างบันเสกันคนะสังเสวามันมีติดพิติดเปิงในก็็กว่าค่ะกลมจะเลเก่งมาติดแลือในคะเนาะ สังเกตว่ามีเพผ่อนลี้อในก็แคนดอมีน้องใต้เขาเขาอย่าไปลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันช่องยูทูบค่ะสิกําคัะเนาะมีปีหลัดปีมีน้องรันน้องมีมีใต้ก็ใต้เซนในก็สังเกตว่ามีผิดส่วนจะติดติดเห็นภาษาอังกฤษในก็แนะนําปันคามาเลยค่ะเราก็สามารถถามเอ่อเข้ามาอะไรค่ะนะถามค่ะเอ่อทั้งเอ่อคอมเมนต์เข้ามาอะไรค่ะอันละตดิมฟองเซอร์ในก็คาเขายิ่นลื้นจมแต่ติดต่อปันกูคอมเมนต์ในค่ะเนาะค่ะติเฮลิดี้สุดค่ะ Okay, I hope you have enjoyed this video and hope to see you again soon. Thank you guys. Bye bye.